เห็นว่า
คำถามต่อไปค่ะ จากคุณกัญญพัฒน์สอนแซนส์มาร์คค่ะ ตอนอยู่บ้านหลังเก่าเหมือนมีอีกภพมีพลังงานในนั้นอยู่ด้วย
อืม
ย้ายออก แต่ฝันหลายครั้งว่าย้ายเข้าไปอยู่ในที่เดิมเป็นเพราะอะไรคะ
Sorry สายมันสั้น โอเค
เอาใหม่มาหนึ่ง
ค่ะ คุณแม่เขาถามว่าตอนอยู่บ้านหลังเก่าเหมือนมีอีกภพมีพลังงานในนั้นอยู่ด้วย พอย้ายออกมาแต่ฝันหลายครั้งว่าย้ายเข้าไปอยู่ในที่เดิมเป็นเพราะอะไรคะ ย้ายกลับไปอยู่ในบ้านเดิมที่ย้ายออกมานะคะฝันค่ะ
ในความฝันน่ะฝันกับจิตมันผูกพันอยู่ตัวนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก จิตมันผูกพันนะครับ จิตมันผูกพันมันผูกพันมันก็ยังมีความอะไรอาวรณ์กันนั่นแหละ
ค่ะ
อืมเทวดาหรืออะไรเงี้ยทำให้เราอะไรอาวรณ์ด้วยความรู้สึกความผูกพันมันอยู่ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ และที่คุณแม่เขาบอกว่าที่บ้านหลังเก่าที่ย้ายออกมาเหมือนมีพลังงานอีกภพหนึ่งมีพลังงานในนั้นอยู่ด้วย ก็คือมีจริงๆใช่ไหมคะที่เขาเอ่อคิดว่ามีแล้วก็เอากลับเก็บมาฝัน
เอาจริงๆนะที่ไหนก็มีพลังงานหมดแต่ที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ
ว่าอาจจะมี ค่ะ
อืมมันก็มีแหละอยู่ที่ว่าเราจะสัมผัสได้เราจะมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่ามีทุกที่นะครับเป็นพลังงานซ้อนอ่ะเพราะมันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่อ่ะ
ค่ะ
มันก็อยู่กับเราแล้วก็พลังงานนั่นแหละจะจูนเจอกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ละที่ก็มีพลังงานเจ้าที่แรงเจ้าที่ดีพลังงานของดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันไปอะครับไม่แต่ไม่ไม่แปลกอะไรสามารถเป็นได้ครับ อืม
อืม Possible
สาธุค่ะ โอ้ยคำถามไม่ทัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถามมาเยอะตอบไม่ทันค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ช่วงนี้คนเยอะ เอ่อเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ สอบถามค่ะ จากธรรมะเปลี่ยนโลกค่ะ สอบถามค่ะ เวลาทำบุญบางครั้งเรามีเงินน้อย อย่างเช่นซื้อส้มโลละห้าสิบบาท แต่พออีกสองอาทิตย์มีเงินซื้อส้มโลละเก้าสิบบาท บุญชาติหน้า บุญชาติหน้าจะบุญเท่ากันไหมคะ
อะไรนะถามใหม่สิ
อืมเดี๋ยวคำถาม <laughs> เวลาทำบุญบางครั้งเรามีเงินน้อย อย่างเช่น ซื้อส้มโลละห้าสิบบาท แต่พออีกสองอาทิตย์ มีเงินซื้อส้มโลละเก้าสิบบาท บุญชาติหน้าจะบุญเท่ากันไหมคะ
อืม ส้มราคา คือดีกว่ากันน่ะ
ลมส้มราคาไม่เท่ากัน
อ่า วันนี้ซื้อได้ราคาโลละสมมติห้าสิบใช่ป่ะ
เวลาผ่านไป ค่ะ
แต่มัน
อีกสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์เรามีเงินมากขึ้น ซื้อได้อย่างดีขึ้น เป็นร้อยกว่าบาท
เก้าสิบบาท
บุญเท่ากันไหม
ถึงจะซื้อส้มโลละยี่สิบบาทอานิสงส์ก็เท่าร้อยหนึ่งเพราะเจตนาดี
ดูที่เจตนา
มันไม่ได้แปลว่าจำนวนมากการทำบุญได้มากได้น้อยมันอยู่ที่จำนวนเงินมันอยู่ที่เจตนาตัวนี้
อืม
ค่ะ
สลึงหนึ่งซื้อโลละสลึงก็ได้แม้แต่แม้แต่ซื้อส้มลูกหนึ่งไปถวายพระ
ค่ะ
ก็ได้อานิสงส์เท่ากับคนซื้อสิบลูกยี่สิบลูกเหมือนกันเพราะเจตนาของเราสละแล้ว
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าปัจจัยนั้นมันมาด้วยอะไรมาด้วยที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครถึงคุณจะซื้อได้โลละสองร้อยแต่เจตนาคุณไปเบียดเบียนเงินมาอานิสงส์ก็ไม่เกิด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะการทำบุญไม่ได้วัดที่ปริมาณแต่วัดที่เจตนาของเราเพื่อจะสละ เพื่อให้เกิดบุญกุศลในตอนนั้นเอง
ค่ะ
อืม
สาธุชัดเจนค่ะ
ครับ
การทำบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าของที่เอามาถวาย
ครับ
ขึ้นอยู่กับเจตนา
เจตนาที่เราจะสละ
แล้วก็ความตั้งใจที่จะมาทำบุญ
ใช่และปัจจัยนั้นต้องมาชอบธรรมด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ผิดศีลมานะอืม
ค่ะอืม
ครับไม่ได้ไปลักขโมยมาซื้อแล้วทำบุญมันไม่ใช่ ต้องมาด้วยเจตนาดีของเราการสละของเรา
ค่ะ
อืม
อ่ามีอีกไหม เคยปล่อยปลาจากคุณเดินตามหลวงตานะคะ เคยปล่อยปลาแต่ตอนเทลงไปไม่ได้ดูข้างล่างเป็นคลองน้ำเน่า ปลาเน่าจะตายจะบาปไหมคะ แต่ตอนแรกเราตั้งใจดีค่ะ
อืมเจตนามันก็ดีเนาะแต่ปลาต้องไปถือว่าเป็นกรรมของปลาแล้วกัน
อืม
มันเป็นอย่างนั้นถึงต้องไม่ได้ไปปล่อยอย่างนั้นไงที่ที่มนุษย์ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นคลองเน่าอะไรยังเอาปลาไปปล่อยน่ะ เป็นกรรมของปลาตรงนั้นแล้วกันถ้ารอดก็ถือว่าได้บุญถ้าไม่รอดก็ถือว่ากรรมนั้นน่ะปลานั้นน่ะเจตนาเรามันดีอยู่แล้วไง
แต่เราแต่เรา
อืม
แล้วเราจะมีกรรมกับปลาไหมคะ ถ้าสมมติว่าปลาตายไป โดยที่เราใช้คำว่าสะเพร่าก็ได้ไม่ได้ดูว่าข้างล่างอ่ะน้ำเน่าหรือน้ำไม่เน่า อันนี้ถามแทนคนอื่นนะคะไม่ไม่ได้ว่าคน
ถ้าปลาตัวนั้นนะมันไม่โกรธเคืองแต่มันเห็นเจตนาดีของเราอ่ะมันก็ควรจะจบละ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าปลาตัวนั้นน่ะมันจิตควงขึ้นมาน่ะ มันต้องดูรายละเอียดอีกนะว่าปลาตัวนั้นมันขุ่นมัวหรือเปล่า นี่ไงถึงบอกว่าเราต้องมีสติไง
อืม
จะมาบอกว่าปล่อยโดยที่ไม่รู้หรอกว่าเน่าหรือไม่เน่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแม่หนึ่ง มันต้องดูไปอีกอ่ะคู่อริอ่ะ คู่ที่ปล่อยลงไปอ่ะมันอาจจะพอใจก็ได้น้ำเน่ากูขอให้กูได้ออกมาเถอะมันก็โอเคใช่ไหมแต่ปลามันออกมาแล้วโหน้ำเน่ามันก็ยังกูมาปล่อยเนี่ยมันเป็นจิตอกุศลต่อกัน เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจรายละเอียดตรงนี้เราไม่รู้ว่าปลานั้นน่ะมันจะอาฆาตหรือมันจะดีใจ
เคยเคยค่ะหนึ่งเคยว่าอยากปล่อยปลาแล้วก็ตั้งใจไปซื้อที่ตลาดเลยไปซื้อที่ตรงเขาเรียกอะไรอะคะกระชังอะ
อืม
ครับ
ในตลาดเขาเรียกอะไร
อืม
นั่นแหละค่ะที่เขาจะฆ่าจะทุบหัว
อืม
เขาเรียกปลาหน้าเขียง
นะหน้าเขียง
น่าเขียง
ปลาหน้าเขียงก็ตั้งใจไปซื้อแล้วก็จะไปปล่อยที่วัดก็เห็นว่าวัดใกล้ๆก็เห็นว่าน้ำไม่ไหลเวียนเป็นน้ำบ่ออะซึ่งมันเป็นน้ำขังอะค่ะคิดว่าปลาไม่น่าจะรอดก็ขับรถไปซะไกลเลยจะไปปล่อยที่ริมแม่น้ำค่ะเจ้าพระยา
ครับ
พอไปถึงก็ปลาตายไปตัวหนึ่งค่ะก็เสียใจ ก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมันจะมันจะยังไงคะเราเจตนาแต่ก็เหมือนเหมือนกับอันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่นะปลาตัวนั้นมันใจสอบไปก่อนมันอาจจะถึงคราวต้องตายแล้วการตายการตายอย่าไปมองว่าเสียนะการตายดีแล้วได้เปลี่ยนภพภูมิ
อืม
ถึงแม่หนึ่งถึงแม่หนึ่งจะไม่ตายแม่หนึ่งไปปล่อยถึงเวลาตายก็ต้องตายอยู่ดีเจตนาเราดีแล้วก็อย่าไปขุ่นมัว
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้มีเจตนาอยากให้เขาตายเพราะฉะนั้นเขาตายเพราะว่าเขาอาจจะได้ไปเปลี่ยนภพภูมิแล้วก็ได้
ใช่ สาธุ
อืม
คือตั้งใจอ่ะแบบไปซื้อจากหน้าเขียงเลยที่เขาจะโดนเชือดตอนเช้าอ่ะ
อืม
ก็เอาพาไปสักไกลเชียว
ครับ
ค่ะแต่ก็รอดหลายตัวค่ะมีตัวเดียวที่ตายอะค่ะก็
นั่นแหละ ตายแล้วอาจจะได้บุญไปเกิดใหม่แล้วก็ได้
สาธุเราก็ไม่ได้มีกรรมกับเขาใช่ไหมคะเพราะเราเจตนาดีสาธุ
ไม่มีดอก เพราะเราไม่ได้เจตนา มันไปตากแดดมันถึงตายนี่
สาธุ <laughs> ก็พยายามขับเร็วสุดแล้วค่ะแต่เขาไปไม่ถึงค่ะ
อืม ก็มันถึงคราวของเขาแล้วน่ะ
สาธุค่ะโอ้สบายใจขึ้นเยอะเลย
อืม
มี มีเคสช่วยชีวิตปลาเนี่ย สถานปฏิบัติธรรมที่นึงเนาะ เขาก็มีสระอะ แล้วสระมันจะมีช่วงที่น้ำแห้ง น้ำขอดแห้งเลย พระที่นั่นนะเขาก็ช่วยกันวิทย์ปลาไปปล่อย เพราะถัดไปเป็น เป็นแม่น้ำ เป็นเขาเรียกอะไร ส่วนแยกของแม่น้ำ คือน้ำไหล แต่แล้วมันก็มีจำนวนหนึ่งอะตาย ท่านก็รู้สึกไม่ดี พญานาคมาสื่อสารว่าขอบใจที่ช่วย
อืม
ก็คือเขาบอก ท่านบอกว่าปลานี่คือบริวารชั้นล่างๆของท่าน แล้วท่านก็บอกว่าเรื่องปลาที่ตายเนี่ยไม่ต้องไป
อืม
ไม่ต้องไปกังวล มันเป็นวาระที่เขาจะต้องตาย
เขาจะเปลี่ยนภพภูมิ
ใช่
ใช่
เจตนาเราดีอยู่แล้ว มันเป็นวาระของ
ใช่
อืม
เขา
แต่มันช่วยได้ไม่หมดไงก็มีใจ
ถึงเวลาที่เขาจะเปลี่ยนภพ
ฉันบอกการ
บ้าง
ภูมิ
ตายมันไม่ใช่ว่าไม่ดี
น้ำมันขอด
เขาจะได้เปลี่ยนภพภูมิไง
ใช่พญานาคมาสื่อสารเลยนะ
อืม
ผ่าน
สาธุดีมาก
คน
ก็ที่บ้าน
เขาก็มาขอบใจเออ
ที่บ้านก็มีเหมือนกันมีปลาเยอะใช่ไหมแล้วเราก็ไม่เราเลี้ยงปลาแต่เราไม่กินปลาปลาที่บึงข้างบ้านอ่ะเสร็จแล้วพอน้ำท่วมอะค่ะพี่ไข่ปลามันก็ออกจากบึงไปบึงข้างบ้านแล้วเสร็จแล้วคนก็ไปจับที่ถนนเต็มไปหมดเลยทั้งๆที่เราไม่เคยจับอะ
อืม อืม <laughs>
ครับ
แต่เขาเอาปลาไปกินอะมาทุกวันเลยคือแบบมันดิ้นตามถนนอะแล้วเราก็ที่บ้านเราก็รู้สึกไม่ดี
อืม
อา แม่หนึ่งอย่าไปขุ่นมัวสิ
ไม่ไม่เป็นไรเนาะอืม
อืม
เขาเคยทำกรรมร่วมกันเขาถึงเจอกัน
เป็นตามวิถี
อ๋อ
อืม ถ้าเขาไม่ทำกรรมร่วมกันเขาไม่เจอกันหรอก
อ๋อ
ดีสิเราก็ได้บุญ เขาได้ ได้เจอกันเอง
เหรอ
ได้เคลียร์กันไป
อืม ดีกว่าเราไปขังไว้ตรงนั้น แล้วเขาไม่ได้เคลียร์กันน่ะ
เหรอแต่เราให้อาหารนะ
ให้ก็ให้ไปสิ
แล้วไงจะขาย
ให้เป็นอุเบกขาไง
ไม่ขายให้อาหารแบบดูเลี้ยงเขาอย่างเงี้ย
ก็นั่นเลย
แล้วเราไปยึดติดอีกน่ะ
เขาก็มีวันตาย
เหรอ
ใช่ ถ้าเราทุกข์ก็เรายึดติดอีกน่ะ
อืม
พอตายไปจิตเราก็จะไปหลงอีกนะ
อ๋อโอเค
ฉะนั้นอย่าไปยึดติดทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
ค่ะค่ะ
ไปนั่งให้อาหารอยู่ริมบ่อ
อืมมันเป็นโดยวิบากกรรมวิบากบุญของแต่ละคน มนุษย์สัตว์โลกนะครับ อืม
ไม่ได้ซื้อมาเลี้ยงนะแม่แหม่มคือมันอยู่ในบ่อแล้วก็ให้มันบางทีไปซื้อจากตลาดแล้วก็มาปล่อยลงบ่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอน้ำท่วมมันก็ออกไปแล้วก็สงสารมันอะจากธรรมะเปลี่ยนโลกค่ะพิธีกรรมทางศาสนาแบบไหนที่ผู้เข้าร่วมพิธีได้บุญสูงสุดแม้ไม่ใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวคะ
เข้าใจ
อ้าว วิธีรักษาศีลไง สวดมนต์ภาวนามาสิ
อื
สูงสุดเลยไม่ต้องใช้เงิน
ม
อาจจะมีบ้างเนาะ
ค่ะ
ซื้อดอกไม้รับศีลน่ะ
อ๋อใช่ใช่
อืม จะไม่เสียเลย
สี่
จะไม่สละเลย มันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
สละบ้าง กำละสิบยี่สิบบาทนั่นแหละ
อืมค่ะ
อืม
สาธุคำถามดีค่ะมีอีกไหมคะ ใครมีปัญหาอะไรให้พี่ไข่ช่วยไหม
ไม่มีอะไรสูงสุดเท่าทานศีลภาวนาแล้ว นั่นแหละทำให้ควบคู่กัน
คำถามจากคุณ
ถ้าไม่อยากจะได้น่ะไม่ใช่พิธีก็อยู่บ้านนั่นแหละอาราธนาศีลเอง
อ่า
แล้วก็ภาวนานั่งเองไม่ต้องเสียสักบาทไม่ต้องเสียค่ารถไม่ต้องเสียอาหารไม่ต้องเสียค่าดอกไม้
โอ้อันนี้ดีค่ะค่ะค่ะ
ใช่แต่พูดถึงเมื่อกี้เขาพูดถึงว่าพิธีไงก็เลยพูดถึงว่าถ้าพิธีร่วมอ่ะ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าไม่อยากพิธีร่วมก็ทำอยู่คนเดียวในบ้านอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียสักบาทเลย อาจจะเสียค่าไฟเพราะว่าเปิดอยู่ในบ้าน
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
อืม
สาธุดีค่ะ คุณกัญญพัฒน์สอนค่ะ มีคำถาม การให้เงินพระให้ทุนการศึกษาพระจะมีอานิสงส์ยังไงคะ
มีสติปัญญาไง ถ้าพระท่านนะ
ชาตินี้หรือชาติหน้า
มันก็ได้ทุกชาติอะแล้วแต่มันจะส่งผลเมื่อใดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืมบางทีมันยังไม่ทันส่งผลชาตินี้มันก็ทันชาติหน้าได้ปัญญาได้เป็นผู้มีหลักแหลมฉลาดเฉลียวฉลาดนั่นแหละครับเพราะเราส่งเสริมคนได้ศึกษาไงศึกษาธรรมะศึกษาอะไรแม้แต่เด็กนักเรียนที่เราส่งเสริมให้เขาศึกษาไปในทางที่ดีน่ะเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมอะครับเราก็เป็นผู้มีปัญญาแต่มันก็ต้องแยกแยะอีเด็กมันไม่เรียนทางธรรมก็จะมีแค่ปัญญาแต่ถ้าว่าเราส่งเสริมพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านได้เรียนปฏิยัติปฏิบัติปฏิเวทนะเรียนภาษาบาลีท่านก็ศึกษาในธรรมะและท่านนำมาปฏิบัติและสืบสานต่อ
อืม อืม อืม
เป็นครูบาอาจารย์บอกลูกหลานเราก็จะได้เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ความจำก็จะแม่นไปไหนก็จะมีปัญญาก็จะถูกถูกคดโกงหรือถูกหลอกไม่ไม่มีน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็จะกลายเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีคุณธรรม
ได้
จะไม่ค่อยถูกคดโกงถูกหลอกถูกลวงอย่างเงี้ยครับจะไม่หลงทางผิดอ่ะ
อืม
อืมอานิสงส์นะแต่มันต้องขึ้นกับเราทำด้วยนะจะบอกว่าโหงั้นก็ส่งแต่พระเรียนกูไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องแยกแยะให้เป็นด้วยถ้าเราอยากจะได้เยอะได้เพิ่มอ่ะเราก็ต้องทำด้วยส่งเสริมคนอื่นด้วยมันก็อยู่ในพรหมวิหารสี่แหละเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ค่ะค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
อะไรจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บกัน
เออ เจอแอดมินเจอแอดมิน
อ่า
เจอแอดมินคนกันเองค่ะ
ครับ
คำถามจากวัตรีค่ะ พี่ไข่ครับ ดีไม่ดีสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวปัญญาอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่สิเพราะเราทำทุกวันนี้เพื่อเกิดปัญญาไงเพราะตัวปัญญาพาให้เราไปแก้ไขทุกอย่างตัวปัญญาพาให้เราพบทรัพย์แสงสว่างตัวปัญญาแต่พาให้เราหลุดพ้นน่ะ ตัวปัญญาอยู่ที่ไหนก็อยู่ในนี้นะสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ
อื
อืมกายเวทนาจิตธรรมเรานี่นะ
มสาธุ ค่ะ
อืม
สาธุ สาธุ
แต่ทุกคนบอกว่าตัวปัญญาต้องลอยมาเป็นก้อนๆไม่ใช่
อ๋อ
อยู่ในสติปัฏฐานสี่เรานี่เดี๋ยวที่มันเกิดขึ้นการกระทบมาทัศน์ทั้งหกนี่นะ
อื
ความรู้สึกวางได้ยึดติด อืมพุ่นคิดอิจฉามุ่งหมกมุ่นแต่น้าแดง
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าของมันไม่เที่ยงก็วางเป็นอุเบกขาเห็นไหมปัญญาเกิดขึ้นนะโอ้ไม่รู้จะทุกข์ไปทำไมทุกข์ไปกูทำอะไรได้เห็นไหมปัญญาเกิดขึ้นนะก็วางแค่นั้นเองตัวปัญญาเป็นแบบนี้ไม่ได้ลอยเป็นก้อนๆมาดวนใจเราตูมตัวปัญญามาแล้วไม่ใช่นะ
สาธุ
ใช่ครับ อืม
คุณแม่กัญญาพัฒน์สอนแซนสมาร์คดูจากนอร์เวย์นะคะ
ครับ
สาธุค่ะ
พี่หญิงเคยคิดนะเคยคิดแบบเนี้ย
จากนอร์เวย์ เอฟ ซีพี่ไข่ค่ะ
เอ๊ะมันจะมาจากทางไหนนะปัญญา เคยคิดแบบเนี้ย
ใช่ตอนนั้นเราเข้าใจเพราะเรายังไม่รู้แต่ตอนนี้มันเริ่มรู้แล้วไงเกรงกลัวต่อบาปตายต่อบาปก็ปัญญา
ใช่มันขึ้นมา
การที่เร่งรักษาศีลนั่นแหละก็คือตัวปัญญา การรักษาศีลให้ครบก็ตัวปัญญาการเร่งทำทานก็คือตัวปัญญาเพราะมันกลัวตายกลัวตกนรกไงกลัวอดอยากในชาติหน้าชาตินี้ก็คือตัวปัญญา
ค่ะ
อะไรชีน้อยน้อย
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งค่ะ
น้ำพึ่งเหรอพึ่งจะมาเหรอ
น้ำพึ่งเพิ่งจะมา
พึ่งจะมาเหรอ
<laughs> น้ำพึ่งเพิ่งจะมา
ทำไมไม่มาพึ่งไม่มาตอนสามทุ่มนะน้ำพึ่งอ่ะ
น้ำ
น้ำผึ้งเพิ่งจะมา
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
น้ำ
ครับ
น้ำพึ่งเพิ่งมา
ครับไม่เป็นไร
น้ำผึ้งเพิ่งจะมา
ค่ะ
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
ใช่ค่ะ
อืม
คำถามจากเดินตามหลวงตาค่ะ เดี๋ยวให้พี่ไข่จิบก่อน
ครับ
ให้พี่ไข่จิบ
ไม่เป็นไรมันร้อนมากหน่อยนะมันรั่วลิ้นไข่นะ
เจ้าค่ะ
ครับ
งั้นตอบคำถามก่อนเนาะ
อ่ะแม่อาพรมีอะไรเหรอ
อยากอยากจะถามพี่ไข่ว่าอ่าถวายสังฆทานอสุรกายตัวเดียวหรือว่าเป็นอยู่ที่ดวงวิญญาณที่มันเกาะอยู่
ก็ให้เขาไปหมดตั้งแต่ใครรับ้บุญได้
โอ เจ้า เจ้าค่ะ
ใครก็ตามที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเราเบียดเบียนกันหรือเราเคยสร้างเวรซึ่งกันและกันน่ะ
เจ้าค่ะ
บุญครั้งนี้ขอยกให้ท่านทุกรูปทุกงานที่รับได้
เจ้าค่ะ
อืมให้ท่านมารับเลยรับแล้วก็เปลี่ยนภพภูมิอโหสิกรรมกันข้าพเจ้าก็พึงปรารถนาเพื่อการพ้นทุกข์บุญกุศลที่ข้าพเจ้าเจตนาที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อพ้นทุกข์แล้วก็แลการพ้นทุกข์เป็นสิ่งประเสริฐที่พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนไว้ข้าพเจ้าก็พึงปรารถนาให้พวกท่านทุกรูปทุกนามพึงพ้นทุกข์ปรารถนาเดียวกับข้าพเจ้าเถิด
ค่ะ สาธุ
นี่นี่
<laughs> พี่ไข่เออ
ผู้มีปัญญาต้อง
สาธ
ผู้มี
อธิษฐานแบบ
ุ
ปัญญา
นี้
เจ้าค่ะ
ใช่เพราะเราพึงปรารถนามันไม่มีใครหรอกปรารถนาให้ใครพ้นทุกข์น่ะ
ค่ะ อ๋อ
นึกเป็นหนึ่งคนทางโลกสิแกงชิ้นดีกันจะตายไม่ได้ก็ตบหัวตีหัวยิงกันตายมีแต่คนทางธรรมเท่านั้นแหละ
ชิงแย่งชิงดี
เจ้าค่ะ
และสิ่งสูงสุดก็คือการอยากเห็นความพ้นทุกข์นี่แหละอันนี้สงส์เยอะมากเพราะมันไม่มีใครหรอกเจตนาดีที่อยากให้ใครได้ดีกว่าใครใช่ไหมพี่ไอ้
ใช่
แต่ผู้มีศีลผู้ละอายต่อบาปนี่แหละพึงปรารถนาอยากจะเห็นทุกคนพ้นทุกข์คือมันเป็นสิ่งที่สูงสุดในจักรวาล
เจ้าค่ะ ค่ะสงสาร
พี่
อืม
เขามากเลยเขาเป็น
ไข่เพิ่งสอนมันก่อนว่าอย่าอะไรปรารถนาให้ทุกคนได้อริยสัจสี่อันเดียวกันใช่ปะ
ใช่ก็คือพ้นทุกข์ถ้าเราเข้าถึงอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือตัวปัญญา
คนทุก
ใช่ใช่
โอเค
ตัวการพ้นทุกข์นั่นแหละ
ได้
ครับ
แล้วว่าจะถวาย
อืม
พระพุทธรูปองค์หนึ่งแล้วก็ผ้าไตรแล้วก็หนังสือธรรมะสักสองเล่ม
นั่นแหละผู้มีปัญญาก็จะรู้เองนะว่าควรทำแบบไหนอ่ะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะแล้วก็ชุดขาว
ใช่ครับ ถ้าใครไม่พูดใครเห็นหมดแต่แล้วแต่ผู้ปัญญาก็จะรู้เอง
สาธุพี่ไข่
ผู้ปัญญาก็จะศึกษาและรู้เองไม่ต้องพูดมากแต่คนมีธรรมอ่ะ
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปนั่งปุ๊บก็เออเดี๋ยวจะไม่มาถามเพื่อความในใจอีก
ใครเห็นนะแต่ใครไม่พูดไม่ได้ผู้มีปัญญาทดสอบภูมิดู
อ่า ดีจังเลยสาธุพี่ไข่เจ้าค่ะไปทำงานต่อเลยเจ้าค่ะ
เชิญ
น้อมถวายบุญพี่ไข่ด้วยนะเจ้าค่ะ
สาธุ
ดีใจที่สุดเลยอสูรกายเป็นคนอ่ะอู้
อ้าวเป็นได้สิเห็นไหมแต่ภพภูมิน่ะด้วยอานิสงส์ผลบุญน่ะการเสียสละของแม่เขาเจตนาดีอ่ะอานิสงส์ดี
ทำทำจน พี่พี่พี่ไข่
ถ้าเกิดชาติหน้าเรายังไม่พ้นทุกข์ไปไหนก็จะมีแต่คนที่เจตนาดีกับเราทำอะไรก็มีแต่คนห้อมล้อมรักใคร่เอ็นดูเมตตาส่งเสริมอ่ะเพราะเจตนาดีของเราอ่ะ
พี่ไข่ พี่ไข่เจ้าค่ะ
ครับ
อสุรกายน่าสงสารมากเขา แบบน่าน่าเกลียดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าใครเห็นเยอะมากกว่านั้นนะจำไปเถิดของทุกอย่างมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงได้
แต่แต่แต่เขาเขาได้เป็นคนแล้ว <laughs> ก็ดีใจว่าเราอุตส่าห์มุ่งมั่นน่ะ เรา
อืม
ตั้งใจอ่ะตั้งใจให้เขาไปเกิดให้ได้เลยอ่ะ
ครับ
ในไหนทำแล้วไม่ต้องเสียเวลารวบให้หมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
ใช่ นั่นแหละเจตนาดีเราจะได้ไม่มีวิบากกรรมนะ
เจ้าค่ะแบบ
เกิดชาติหน้าก็จะได้เป็นผู้ที่ประเสริฐสูงสุดอ่ะ
เจ้าค่ะ
โอ้
ดีใจเนี่ยปลื้มปลื้มนี่แหละแล้วก็ปลื้มเห็นแม่พิมพ์ก็นั่งตัดกระดาษ
เนี่ยแหละอานิสงส์ผลบุญมันเป็นแบบนี้แหละ
อ่านั่งตัดกระดาษ
ถ้าเราทำถึงเข้าถึงเข้าใจอ่ะปฏิบัติได้มันก็ลดละวางได้แล้วมันก็เห็นด้วยตนเองมันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ อะไรอ่ะ อัตหิอัตโนนาโถด้วยแล้วก็
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ใช่รู้ได้เฉพาะตนด้วย
ปัจจัต แล้วก็ปัจจตัง
ครับ
แต่ถ้าให้ท่านพ่อจี้เขาก็เจ็บมากเลยอ่ะเขาก็จะหนีไปไหนอ่ะเขา
เราเราต้องสู้บ้าง
ถูกบังคับมาอืม
จะให้หลวงตาช่วยก็ช่วยได้ก็แป๊บนึงแต่เราต้องวางเป็นอุเบกขาด้วย
ค่ะ
เราไม่สร้างบุญแล้วเราจะไปอุเบกขากันตรงไหนอ่ะ
ใช่
มันต้องเข้าใจด้วยสัจธรรมด้วยครับ
เจ้าค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ไม่ค่อยหาหลวงพ่อแต่ว่าแต่ไปขอบุญท่าน <laughs> ให้ให้ช่วยแบบว่าให้ดวงวิญญาณไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็เยอะ
ครับ ขอพลังบุญท่านช่วยนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าให้ผีออกไปใช่
ไม่ใช่ไปจี้
มันก็แล้วแต่แต่ละคนความคิดไม่เหมือนกัน
พี่พี่ขายโยค่ะตอนนั้น นั่งนั่งนั่งแบบทำจิตให้มันอยู่เป็นกลางอ่ะ
ครับ
กลางกลางกลางจนดวงวิญญาณอยู่อยู่ไม่ได้อ่ะ แบบต้องขึ้นขึ้นขึ้นมาเพราะว่าเหมือนเหมือนกับแบบ
ก็นี่ไงที่บอกว่าถ้าเรามีดวงทุกคนมีดวงวิญญาณผีเท่านั้นแหละแต่ถ้าจิตเราเป็นเทพเป็นพรหมอ่ะ มันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกผีกับพรหมกับเทพจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ
ใช่ ใช่ พี่ พี่พี่ไข่แบบจิต
พลังมันบริสุทธิ์เนาะ
ผีมันก็ชอบอยู่ตรงที่สกปรกเลอะเทอะเทพพรหมท่านก็ชอบอยู่วิมานแก้ววิมานทองถ้าจิตเราเป็นวิมานแก้ววิมานทองเป็นแก้วอันใสบริสุทธิ์อ่ะ
ค่ะ
ผีมันจะอยู่ได้หรือมันอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่
ถ้าอยู่
หรอก
ได้
ไม่ได้มันขึ้นมาเนี่ย
ถ้ามันอยากจะอยู่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนจิตเป็นเทพเป็นพรหม
ผม
อื เนี่ยมันมัน
แต่เทพพรหมจะให้ท่านมาเปลี่ยนจิตเป็นผีท่านก็ไม่เป็นหรอกเพราะท่านจิตสูงแล้วเห็นไหมครับมองเห็นได้ง่ายๆแค่นี้เอง
ใช่ อืมใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ได้ยากเลย อยู่ที่เราแหละเราจะเปลี่ยนจิตได้ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
ถ้าทำสมาธิวางได้อุเบกขาได้เราก็ได้เห็นเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะจิตจิตให้ละเอียดละเอียดแล้วก็ยิ่งดีนะเจ้าพี่ค่ะ
ใช่ก็ดีสิเพราะเราทำจิตให้ละเอียดไง
แล้ว ทีนี้เหมือนเหมือนกับเราเราทรงฌานมันมันไม่ใช่ฌานอะไรที่แบบมากมายเพียงแต่อยู่ในภวังค์บุญกุศล
มันรู้ได้เฉพาะตนนะมันรู้สึกรู้ตัว
แล้วเรา ค่ะ
เพียบพร้อมทุกอย่างแต่มันไม่ไปหมกมุ่นกับความคิดเสียงกระทบ
ใช่ใช่ค่ะ แบบ
เสียงได้ยินหรือว่าความรู้สึกมันแค่รู้รู้แล้ววางรู้แล้วก็อุเบกขาแค่นั้นเอง
แต่เราก็ไม่หมกมุ่นว่าอะไรปฏิบัติหมกมุ่นไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะก็ก็มีความสุขเราทำได้เรามีพลังแล้วก็ดีด้วยอ่ะมันจะเกิดปัญญา
อืม เขาเรียกว่า นี่แหละถ้าจะพูดจริงๆก็นิพพานขณะที่มีขันธ์จิตมันไม่เอาอะไรมันเป็นอุเบกขาเป็นสุญญตา
ค่ะ
รับรู้รับฟังได้แต่ว่ามันไม่ไปยึดติดมันไม่ไป
ค่ะ
ส่งเสริมหรือว่าไปหมกมุ่นขุ่นมัวปรุงแต่ง
เจ้าค่ะค่ะ
มันวางได้ด้วยอุเบกขาและจิตมันก็จะเป็นจิตเบิกบาน
คุยกับพี่ไข่แล้วมีความสุขมาก
อ่ะพูดภาษาเดียวกันไง
เจ้าค่ะคุยแล้วคุยก็บอกว่าเหมือนแบบเออเขารู้รู้เราพี่ไข่รู้เรา
ภาษาดอกไม้ มีคนเข้าใจแม่อาภรณ์แม่อาภรณ์ก็เลยรู้สึกปิตินะ
ใช่ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ไปนั่งอุ้ยผ้าตายอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องมาถามพี่ไข่ก่อนแล้วก็แบบ
ไข่ลองดูว่าจะรู้สึกไหมไม่เป็นไร
เออ เออเจ้าค่ะไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ต้นไม้จะตายแล้วต้องเมื่อวานลืมุรถ
สาธ <laughs> สาธุค่ะ
เจตนาดีทำดีคิดดีความดีมันก็ส่งผลเร็วเห็นไหมครับ
ก็ว่าเมื่อกี้ล้างขี้ไก่แต่ทีนี้
ครับ
แม่แม่เขาเซลเขาบอกไปถามพี่ไข่ว่าซื้อแพมเพิร์สมาใส่ไก่ให้ไก่ได้ไหม ก็ว่า
เข้าใจ
มันเปื้อนจังอ่ะแพมเพิร์สอ่ะ
เข้าใจคิดเนาะ
ก็เซลเล่นไงว่าขี้ไก่มันขี้เลอะเทอะแล้วทีนี้คนก็เดินเหยียบแล้วก็สถาบันเราก็เลอะเทอะไปด้วยขี้ไก่
รู้ไหมถ้าเป็นแบบนี้เจ้าของไก่จะเป็นกรรมนะปล่อยให้ไก่มันเรียได้
แล้วมันชอบมา
จะบอกว่าไก่มันเป็นธรรมดาของมันไม่ได้หรอกเขาต้องจัดการอย่าให้มันข้ามมาแต่มนุษย์มันพูดไม่ได้ไง
แล้วมันชอบ
ก็แล้วแต่เขาอะ
มันชอบมาขันหลังหลวงตาตอนหลวงตาเทศน์
ใช่ใช่
ไก่มันก็ต้องขันนะพี่ยินให้ทำไง
ไม่แต่แบบ เฉพาะเวลานั้นตอนหลวงตากำลังจะเทศน์อ่ะ
ใช่ อืม
พี่หญิงต้องวิ่งไปไล่อ่ะ
อืม
ขันไม่หยุดด้วยนะ
จะมองอุเบกขาไปนะ
เออ
อืม
แต่พี่ไปไล่
มาฟังธรรมด้วย
เพราะเห็นหลวงตาหยุดเลยอ่ะ
ครับ
เราก็เออคงต้องวิ่งไปไล่แล้วแหละเพราะขนาดท่านหยุดอ่ะ
อืม
มีคำถามค่ะเดินตามหลวงตา
ครับ
เกิดมามีสติปัญญาน้อยสามารถทำบุญชาตินี้ให้ฉลาดขึ้นทันกับการใช้ไหมคะ
มีสิตอนนี้ก็รีบทำสิสวดมนต์ภาวนารักษาศีลสร้างหนังสือสวดมนต์ถวายเทียนธูปเทียน มันทำได้หมดนะตัวมีปัญญาน่ะเยอะแยะเลย
เน็ตหลุด
ที่ที่สุดแล้วตัวเรานี่แหละถ้าได้ฟังอย่างนี้นำไปปฏิบัติดิ
จะเชื่อม
มันก็ได้หมดนะครับอืม อานิสงส์ของการทำบุญเยอะแยะ อยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าอืมแต่ทำแล้วอย่าไปหวังว่าทำแล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกหวยโดยเบอร์นั่นน่ะไม่เป็นปัญญาแล้วมันไปในทางโมฆะโลภะโลหะแล้วอะ
โมหะ
นั่นแหละโลหะโลหะเงินเงินงาน
โมหะ อ๋อโลหะอ๋อเงิน
อ๋อ
ใช่มันไปทางโน้นแล้วไง มันก็เลยอานิสงส์ของบุญก็เกิดน้อยปัญญาก็ไม่เกิดแล้วไปโทษใครล่ะเพราะเราอธิษฐานแต่ด้วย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 ถูกหวยลงไป
ใช่
หวยถูกหวยถูกหวยผัวรวยเมียรวยผัวรอเมียรวย
ใช่ทุกที่เลย
ลูกสาวสวยผัวรอผัวประดังอีกวะ
นี่
เจอไปมองได้
เน็ตหลุดจ้าขอโทษทีค่ะ พี่ไข่พูดจะยาวเลยเน็ตหลุด
น้ำ
อ้าวไปโทษพี่ไข่
งานข่าวนะ
ก็ไม่ไม่ได้โทษพี่ไข่บอกว่าพี่ไข่พูดจะยาวเลยคนไม่ได้ฟังไม่ได้โทษ
ครับ ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่ามีบุญแล้วได้ฟังเนาะอืม
พลาดโอกาส อาจเชื่อม